เบ็ดกระป๋องครับ โดยขวดน้ำโออิชิครับ นี่ครับหลากหลายสีสันเลยครับ เดี๋ยวเย็นนี้ ไปลุยพร้อมกันครับด้วยเหยื่อมันหมูครับ เบ็ดกระป๋องครับ ลุย สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียว Facebook Fanpage ช่องเดี่ยวท่าวัดครับ วันนี้บรรยากาศช่วงเย็นแล้วครับประมาณสัก5 โมงเย็นแล้ว พาพี่พาน้องมา ใส่เบ็ด กระป๋องนะครับ นะ เป็นกระป๋องพอดีผมไม่มีโฟมน้องโฟมมันหายาก ใช้เป็นกระป๋องโออิชิไปเลยเนาะ ก็จะเป็นเหยื่อ มันหมูนะครับ ที่จะทดลองวันนี้ก็อยู่ประมาณสัก50 ลูกครับ50 กระป๋องครับใส่ถ้วยนี่แหละ มีไม่มีได้ไม่ได้ก็ลุ้นกันเช้าแล้วครับพี่น้อง ฮะเพื่อได้ไปทำเมนู ไปจัดเมนูอะไรนะ แกง ปลากดใส่หน่อไม้ส้มครับ ครับลุยกันเลยครับช่วงเย็นครับ ด้วยเบ็ดกระป๋องโออิชิครับ ลุย มันๆครับ เขียวเขียว ลุยเลย ลงเบ็ดเลยนะครับเดี๋ยวจะฝนลมมาแล้ว ลงเลย ครับ เหยื่อทำไงดีเนาะทีละชิ้นบ่ เกี่ยวเลยครับ มันหมูครับ ลมด้วยพี่น้อง ลมครับ แล้ว ฝั่งนู้นเลย ได้ไม่ได้ก็เช้าแล้วครับ โอบลมมาแรงมากพี่น้องเอ้ย ลงไปครับ ลมมาแล้วครับ ยังเหลือแต่ฝน มันหมูหมักครับ จะมีผลหรือเปล่า เช้านี้ มีปลากดหรือเปล่าครับ ต้องมาลุ้นกัน มีโฟมไม่กี่อันเอง ผมก็โฟมมาทำเหมือนกัน นะครับโฟมก็มี เติมนี้แหละพี่น้อง ซีเรียส คุณทดลองครับ มีปลากดไหม ครับ ไข่ติดกันนี่แหละครับ เดี๋ยวจะมีปลากด ปลาโตดครับ ลุยกันต่อครับ ผงโออิชิ ใส่อย่างเดียวครับโยนเลยครับใส่เลยครับ ลุ้นเช้าครับพี่น้อง ลึกไหม ลึกอยู่นะถึงหรือเปล่า ต้องใส่ตัวยาวครับ ครับลุ้นเช้าครับ ใส่บริเวณนี้แหละครับ เผื่อมีปลากดครับ เหลืองเหลืองม่วงม่วง มีแรงก็ดึงไปเลยครับ ไปครับ ลงเบ็ดครับวันนี้ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็มีแต่เช้าแล้วครับมาลุ้นกัน ว่าจะมีตัวมีแต้มให้ชมไหม สำหรับเบ็ดกระป๋องปลากดครับ เหยื่อมันหมู เดี๋ยวมาลุ้นกันเช้าครับแต่ตอนนี้ลมแรงมากครับเบ็ดผมนี่ปลิวเต็มข้างเลย เอาไม่ว่ากัน ฮะ ไปอยู่ตรงไหนค่อยเก็บเช้าแล้วกันนะครับไปครับกลับบ้าน ดีตอนเช้าๆครับพี่น้องชาวเรียวเฟซบุ๊ก วันนี้พา มาลุ้น เบ็ดกระป๋องปลากดครับ ที่ใส่ไว้เมื่อตอนเย็น มาดูกันครับจะมีตัวมีอะไรให้ชมไหม ได้ไม่ได้ก็ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ ไปครับ จะมีให้ผมสักตัวไหมนี่ ทำไมมันเงียบฮะ ธรรมดามันจะถ้ามันถูกมันจะวิ่งเลยนะพี่น้อง มันจะพาดึงลากไปทั่วเลยนะอันนี้นิ่ง โอ้โห ว้าวุ่นเลย เอา ได้ไม่ได้ก็ไปครับ โอ้ น้ำมันยังไม่น้อยป่ะ มันไม่มี เงียบครับพี่น้อง เหยื่อเหมือนเดิมเลยครับ ส่งมาคือสีเหี่ยวแท้ ก็มีปีดมีปาดเลย เก็บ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 กัน เหมือนเดิม เพิ่มเติมไม่เห็นตัว สักตัวก็ไม่มีบ่พี่น้อง ไม่มีปลากดบ่ เวลาใส่ มองใส่ตะข่ายมันมี อีกนะ แห้วครับพี่น้อง เช้านี้ เช้านี้น่าจะแห้วไม่เห็นมีวิ่งเลย โอ้ลม เหมือนฝนจะตกเลย มาสรุปผลงานนะครับเบ็ดกระป๋อง นะครับ เบ็ดกระป๋องปลากดเหยื่อมันหมูครับ ไม่มีแต้มไม่ชมเลยครับพี่น้อง ไม่มีสักตัวเลยลงไป50กว่าลูก เหยื่อเหลือเหมือนเดิมนะครับไม่มีมาเตะมากินเลย นะครับสำหรับ EP นี้ก็ เป็นการทดลองนะครับเป็น บ่หมานนะครับไม่ได้เลยนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจกับช่องอเดียวทวัฒน์ด้วยนะครับ EP หน้า นะครับไปลุ้นกันว่าผมจะทำอะไรครับสำหรับ EP นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องอเดียวทวัฒน์ด้วยครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย